สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง เอลีเอเซอร์ ปฐมกาล 24 ข้อ 1 ถึงข้อ 9
ปฐมกาลบทที่ 24 การแต่งงานของอิสอัคและเรเบคา ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้ว มีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการ อับราฮัมพูดกับคนใช้ของท่านที่อาวุโสที่สุดในบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่านว่า เอามือเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของเรา แล้วเราจะให้เจ้าสาบานโดยพระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ และพระเจ้าแห่งแผ่นดินโลกว่า เจ้าจะไม่หาภรรยาให้บุตรชายของเราจากบุตรหญิงของคนคานาอัน ที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่จะไปยังดินแดนและหมู่ญาติของเรา เพื่อหาภรรยาให้แก่อิสอัคบุตรชายของเรา คนใช้ก็เรียนท่านว่า ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมตามข้าพเจ้ามายังดินแดนนี้ ข้าพเจ้าไม่ต้องนำบุตรชายของท่านกลับไปยังดินแดน ซึ่งท่านจากมานั้นหรือ อับราฮัมพูดกับเขาว่า จงระวัง เกรงว่าเจ้าจะทำให้บุตรชายของเรากลับไปที่นั่น พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงนำเรามาจากบ้านบิดาเรา และจากดินแดนหมู่ญาติของเรา พระองค์ตรัสกับเราและทรงปฏิญาณว่าเราจะมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้า พระองค์จะทรงใช้ทูตของพระองค์ไปข้างหน้าเจ้า เจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากที่นั่น ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมตามเจ้ามา เจ้าก็จะพ้นจากคำสาบานของเรานี้ แต่เจ้าอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นเท่านั้น คนใช้จึงเอามือของเขาวางใต้ขาอ่อนของอับราฮัมนายของเขา และสาบานต่อท่านตามเรื่องนี้
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน กับวันนี้เรื่องยาวหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยากโฟกัสที่เอลีเยเซอร์ คุณคงจะไม่เห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ว่าคนนี้ชื่อเอลีเยเซอร์ แต่ว่าเรามาดูข้อ2เมื่อวานเราดูข้อ1แล้วนะ วันนี้ข้อ2เราเห็นไหมครับว่าคนใช้ที่ทำไมครับ อาวุโสที่สุดนะครับ น่าจะไวพอสมควรแล้วนะ ก็คือไว้ใจครับ ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นหลายอย่างนะครับ เรามาดูปฐมกาลบทที่15กัน จำได้ไหมครับ ตอนที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้บำเหน็จสัญญาว่าจะอวยพระพรเขานะครับ แล้วอับราฮัมก็บอกว่าข้อ2นะครับ พระเจ้าจะประทานอะไรให้ เพราะว่าฉันยังไม่มีลูกนะครับ และเอลีเอเซอร์ ชาวดามัสกัสคนนี้จะเป็นทายาท ก็คือเขาจะให้ทุกอย่างนะครับ อับราฮัมบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ให้บุตรแก่ข้าพระองค์เนี่ยดังนั้น คนที่เกิดในบ้านของข้าพระองค์ก็จะเป็นผู้รับมรดก ครับและพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่คนนี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกครับแต่บุตรชายของเจ้าจะเป็นผู้รับมรดกนั้นคนนี้คือเอลีเอเซอร์นะครับคนที่อับราฮัมไว้ใจนะครับให้ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมด คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เขา จะรู้ไหมครับว่าถ้าไม่มีเด็กชาย อิสฮักนะ ฉันนี่แหละคือผู้รับมรดกนะครับใช่ไหม หรือเขาจะมีลูกไหมเขาจะมีครอบครัวเขาไหมเขาจะมีโอ้ยเขาจะเป็น ผู้ดูแลสมบัติที่ดีไหม หรือเขาจะคิดว่าเขาจะได้รับสมบัติทั้งหมดของอับราฮัมแล้วก็วางแผนจัดการอะไรบางอย่าง หรือไปหาภรรยาให้แล้ว เฟลซะเลย หรือว่าจะทำไงดีเพราะว่าเราดูพระคัมภีร์นะครับมีคำนี้ด้วยนะ อิสฮักจะ ก็คือว่าถ้าผู้หญิงไม่มาด้วยครับ ถ้าผู้หญิงไม่มาด้วยจะต้องไม่ต้องพากลับไปหรือนะครับแล้วอับราฮัมบอกว่าไม่ได้นะ ข้อ5นะข้าพเจ้าไม่ต้องนำบุตรชายท่านกลับไปยังดินแดน นั้นหรือนะครับ อับราฮัมบอกไม่ได้ถ้าเขากลับไปที่นั่นอย่าให้เขากลับไปนะเพราะว่า พระเจ้าผู้นำออกมาแล้วถ้าเกิดเขากลับไปเขาอาจจะติดใจติดสาวอยู่ที่นั่นนะครับ เอาละครับ คุณลองดูว่าผู้ชายคนนี้ครับ สอนอะไรเราได้บ้าง นะครับ คนที่ ถ้าดีก็ดีนะถ้าไม่ดีก็ จะยังไงครับเพราะว่า ก็ตัวเองก็อยู่ในลายใช่ไหมครับอยู่ในสายการรับมรดกนะ แล้วก็ มีหลายอย่างทำให้เขาจะบอกว่าเขาเฟลก็ได้ใช่ไหมครับเขาไปถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ตามมาก็พ้นจากคำสาบานใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เอามือวางไว้ใต้ขาอ่อนของอับราฮัมนายของเขาและสาบานต่ออับราฮัมตามเรื่องนี้นะครับ วันนี้เราหาคนอย่างเอลีเอเซอร์ยากมากนะครับ ขอพระเจ้าสอนเราด้วยชีวิตของผู้ชายคนนี้ครับ คนที่มาจากดามัสกัส ติดตามนายของเขา แล้วติดตามพระเจ้าของนายเขาด้วย น่าสนใจนะครับว่า เขาเห็นอะไรบ้าง เขาทำไมถึงเชื่อในคำสาบานและเขาทำตามแล้วถ้าเกิดคุณดูต่อไปพรุ่งนี้เราจะดูต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าเขาเอง อธิษฐานต่อพระเจ้าเขาเอง เป็นคนที่มีความเชื่อนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะ ทำสิ่งที่ นายสั่งมา แล้วก็อยู่ในสายตาของพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้า ขอพระเจ้าสอนเราด้วยชีวิตของผู้ชายคนนี้ครับเอลีเอเซอร์ แล้วก็ถ้าคุณได้รับสิ่งไหนเขียนมาครับไปกันให้ลึกๆเลยครับลองคิดดูจินตนาการดูว่าคุณเป็นเขาดูซิแล้วคุณได้รับอะไรบ้างชีวิตเขาสอนอะไรคุณบ้าง แล้วถ้าคุณเป็นเอลีเอเซอร์เวอร์ชันทนายตั้มคุณจะเป็นยังไงครับ ผมว่าเรื่องนี้คงจะ ช่วยให้เราสามารถที่จะเห็นข้อดีของผู้ชายคนนี้แล้วก็ วันหนึ่งพระเจ้าอาจจะให้เรา มี คนรอบข้างเราที่เขาเห็นเรา เหมือนเราเป็นอับราฮัมครับแล้วเขาเป็นเอลีเอเซอร์ครับที่อยากจะติดตามพระเจ้าของเราและเชื่อฟังพระเจ้าของเราแม้เขาจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่ ไม่ได้รู้จักพระเจ้ามาก่อน มีหลายอย่างที่ผมเชื่อว่าพระเจ้า ตรัสในใจคุณได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ ให้เรา ได้ยินเสียงของพระองค์ด้วยกันและเราจะนำสิ่งนั้นไปปฏิบัติในชีวิตเราเราจะอธิษฐานเพื่อผู้ฟังทุกคนที่จะได้รับ ผลประโยชน์มากมายจากพระเจ้าของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ